안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนครับ มักเน่กลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับซีรีส์เกาหลีย้อนยุคเรื่องใหม่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าชอบซีรีส์เกาหลีย้อนยุค มักเน่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมักเน่ด้วยนะครับ สำหรับซีรีส์เกาหลีย้อนยุคในวันนี้ที่มักเน่จะมาแนะนำก็มีชื่อเรื่องว่า Bossam Steal the Fate ซีรีส์โรแมนติกฟิวชั่นดราม่าอิงประวัติศาสตร์เรื่องใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของผู้กำกับมากฝีมืออย่างควอนซอกจาง และผู้เขียนบทที่มีชื่อเสียงอย่างคิมจีซูและพัคชอล เมื่อผมลักพาตัวองค์หญิงแห่งโชซอน โชคชะตานำพาให้เกิดตำนานรักบทใหม่ ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาของเกาหลีนะครับ Bossam Steal the Fate หรือชื่อในภาษาเกาหลีว่า Bossam 운명을 훔치다 เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของหนุ่มบาอู รับบทโดย Jung Il-woo ชายหนุ่มผู้ชื่นชอบการพนัน ขโมย ต่อสู้ เขาทำทุกอย่างเพื่อเงินแม้กระทั่งการลักพาตัวแม่ม่ายไปแต่งงานอีกครั้ง หรือที่เรียกว่า Bossam เขาอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ และปิดบังตัวตนที่แท้จริง วันหนึ่งนะครับในการลักพาตัว เขาได้ลักพาตัวหญิงสาวผิดคน ซึ่งคนที่ถูกลักพาตัวมาผิดคนนั้นกลับกลายเป็นองค์หญิงแห่งโชซอน นั่นก็คือองค์หญิงซูคยอง รับบทโดย Kwon Yuri ซึ่งเธอเป็นพระราชธิดาขององค์ชายควางแฮ กษัตริย์แห่งโชซอนนั่นเองครับ ซึ่งจากการตกลงเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง องค์หญิงซูคยองได้เข้าพิธีเสกสมรสกับชายจากตระกูลขุนนาง ซึ่งเป็นพี่ชายของคนที่เธอรัก แต่ในวันอภิเษกสมรสนั้น สามีของเธอกลับเสียชีวิต ทำให้เธอกลายเป็นสาวแม่ม่ายทันที สำหรับนักแสดงในเรื่อง Bossam Steal the Fate ประกอบด้วยนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Jung Il-woo รับบทบาอู ชายหนุ่มผู้ชื่นชอบเล่นการพนัน ขโมย ต่อสู้ เขาทำทุกอย่างเพื่อเงิน แม้กระทั่งการลักพาตัวหรือ Bossam ประกบคู่กับนักแสดงหญิงมากฝีมืออย่าง Kwon Yuri รับบทองค์หญิงซูคยอง พระราชธิดาขององค์ชายควางแฮ กษัตริย์แห่งโชซอน ซึ่งถูกจับแต่งงานหรือคุมถุงชนเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง Shin Hyun-soo รับบทอีแดยอบ เป็นบัณฑิตขงจื้อแห่งซองคยุงกวาน เขาเป็นพี่เขยขององค์หญิงซูคยอง และเป็นลูกชายของอีอีชอม ผู้ผลักดันให้องค์ชายควางแฮขึ้นเป็นพระราชา เสริมทัพด้วยนักแสดงอาวุโส มากฝีมืออย่างอีเจยง รับบทอีอีชอม ผู้ผลักดันให้องค์ชายควางแฮขึ้นครองราชบัลลังก์ คิมแทอู รับบท องค์ชายควางแฮ กษัตริย์แห่งโชซอน ติดตามรับชมความสนุกของซีรีส์ Bossam Steal the Fate ซึ่งเป็นซีรีส์ย้อนยุคเรื่องแรกของช่อง MBN เป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปีของช่อง ด้วยซีรีส์ย้อนยุคเรื่องแรก มาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้มักเน่ลาไปก่อน สวัสดีครับ อันยอง